อ่าเรามาดูเลขเด่นประจำวันนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับรวมทุกสำนักมาเลยสำนักแรกนะครับเป็นของเจนุกนะครับบารมีมหาเฮงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าของเรานั่นเองให้มานะครับหวยรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมนะครับของปีนี้นะครับให้มาเลยเด่นเก้านะครับโอ้โหเลขเก้ามาแรงเหลือเกินจับวินจะเป็นเก้าห้าเก้าศูนย์แปดห้าแปดหกเจ็ดห้านะครับเลขสามตัวให้มานะครับ จะเป็นห้าเก้าห้านะครับโอ้โหเจนุกนะครับงวดที่แล้วก็ให้เข้านะครับเป็นตัวบนนะครับ เลขเก้าก็มาเช่นเคย ก็ถือว่าเป็นอีกเจ้าสำนักหนึ่งที่มีชื่อเสียงนะครับในการให้หวยนะครับไม่ว่าจะเป็นหวยประเทศต่างๆนะครับหวยลาวหวยฮานอย นะครับหรือจะเป็นหวยหุ้นก็มีนะครับผม อ่า สำหรับตอนนี้นะครับเจนุกให้มาแล้วนะครับหวยรัฐบาลไทยนะครับ ตอนนี้นะครับหวยรัฐบาลไทยได้เปิดขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหานะครับเว็บไซต์ดีๆไว้เลือกซื้อหวยออนไลน์ก็แนะนำนะครับแอด เฮงขีดลอโต้นะครับของเจ้าสำนักหวยสัญจรนะครับของลำปางนะครับให้มาเลยเป็นห้าหกแปด ห้าเจ็ดแปด หกเจ็ดแปดนะครับจับวินสองตัวจะเป็น แปดหก แปดเจ็ด แปดห้าและแปดสามนะครับโอ้โหไหนลองดูนะครับก็มีความใกล้เคียงกับเจนุกหรือเปล่าเจนุกจะเป็นเก้านะครับส่วนเจ้านี้จะเป็นเด่นแปดนะครับโอ้โหเลขเรียงกันไปเลย เรียงต่อจากงวดที่แล้วหรือเปล่างวดที่แล้วออกเจ็ดแปดเก้าอันนี้ห้าหกแปดนะครับอ่าลองเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับสำหรับหวยสัญจรนะครับของรับที่ลำปางนะครับผมโอ้โหพื้นหลังสวยงามเหลือเกิน อ่าในตอนนี้นะครับเว็บเฮงลอโต้ของเรานะครับสองตัวจ่ายบาทละหนึ่งร้อยหนึ่งบาทครับฟังไม่ผิดหรอกครับหนึ่งร้อยหนึ่งบาทนะครับ อ่า จ่ายหนักๆแน่นๆไปเลยสำหรับท่านที่สมัครสมาชิกใหม่นะครับรับเครดิตฟรีนะครับห้าร้อยบาททันทีไว้เลือกซื้อเลือกหาหวย กันให้ฝากกันไปเลยอ่าต่อไปเป็นเลขลับเฉพาะวงในมาอีกแล้ว ของเลขลับเฉพาะวงในสำนักงานกองสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดนี้ให้มาเลยบนล่างไปเลยจับวินไปเลยพร้อมลายเซ็นใครวันเนี่ยอ่าให้มาเป็นสามหนึ่ง สามสอง สี่หนึ่ง สี่สองโอ้โหให้มาเน้นๆแบบนี้ จะเป็นยังไงบ้างครับผมอ่าลอง เลือกซื้อสักสิบบาทยี่สิบบาทนะครับเผื่อจะถูกเนาะ ต่อไปเป็นเจ้าสำนัก ต่างๆจะเป็นของใครเรามารุ้นช่วยกัน สำหรับเลขลับเฉพาะวงในนะครับ ก็จะมีให้ในทุกงวดนะครับ จะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็แล้วแต่ดวงของท่านนะครับ สำหรับบางคนนะครับก็ซื้อตรงๆไปเลย แต่ไม่แนะนำนะครับ ให้ซื้อเผื่อไว้ด้วยเนาะ อ่ากลับเลขกันบ้างครับ อย่าไปมั่นใจอะไรขนาดนั้น หรือสำหรับท่านที่บอกว่าไม่ชอบกลับก็โอ้โหใส่เน้นๆไปเลยอ่าต่อไปเป็นหวยของไทยรัฐนะครับ โอ้โห พี่ยักษ์เขียวของเรา จะให้มาเลยนะครับ เป็นเลขเป็นตารางนะครับผมตารางเหมือนตาราง เอ็กซ์ โอ นะ อ่าดูกันเอาเองนะครับ ว่าจะเลือกซื้อตัวไหน ส่วนสามตัวบนนะครับ ให้มาในเน้นที่ ห้า แปด สี่ แปด สี่ เจ็ด สอง ห้า แปด นะครับ สองตัวล่างจะเป็น ห้า สอง แล้วก็ แปด สี่ และย้ำไปที่ สอง เจ็ด ด้วยนะครับ อ่า พี่ไทยรัฐเป็นยังไงบ้าง เลขจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเราสำนักข่าวยักษ์ใหญ่นะครับ ตอนนี้ โอ้โห รู้สึกว่าจะไม่ให้ข่าวหน้าหนึ่งอย่างเดียวจะให้รางวัลที่หนึ่งด้วยหรือเปล่า ก็มาลุ้นช่วยกันนะครับว่าเลขไทยรัฐของเรานั้นจะให้แม่นจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าให้มาอย่างรวดเร็วเหลือเกิน อ่า เป็นยังไงครับ มีเลขในดวงใจของท่านหรือยัง ถ้ายังไม่มีก็ดูคลิปให้จบนะครับ เพราะว่าวันนี้บอกเลยว่ารวมทุกสำนักจริงๆ รวมมาให้เลยเลขซื้อหวยของเนน้อยของเราให้มานะครับ โอ้โห เนน่ารักจริงๆ ดูทำหน้าแบบ อ่า อารมณ์ชอบมากเลย อ่า ให้มาจะเป็น ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง หก สาม นะครับ แล้วก็เด่นนะครับ จะวินจะเป็น หนึ่ง หก หก สาม สาม สอง นะครับ อย่าลืมนะครับว่าเลขหนึ่งนะครับ กับเลขเจ็ดคือเลขเดียวกันนะครับ เผื่อไว้ด้วยเนาะ แล้วก็เลขสามกับเลขแปดนี่ก็เลขเดียวกัน นะครับ อ่า อย่าลืมนะครับ อย่าลืมซื้อเผื่อไว้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ชอบสำนักไหนนะครับ ก็เลือกซื้อเลือกหากันได้เลย อ่า ไม่จำกัดนะครับว่าสำนักไหนให้แม่นสำนักไหนให้เร่งมาค่อนข้างถูกทุกงวดนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในดวงใจของท่านอยู่แล้วนะครับ ยังไงฝากสำนักอื่นๆไว้พิจารณาด้วยนะครับ อ่า นี่น้อยของเราก็ให้มาเท่านี้นะครับ ไปครับ ไปเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยสำหรับ ขอคนที่ถูกใจเณรน้อยนะครับ ไปเลือกซื้อเลย อ่ามาแล้วครับโอ้โหบอกเลยว่านี่เป็นหนึ่งในดวงใจของคนหลายๆคนนะครับ อ่าเลขปฏิทินนะครับให้มาจะเป็นเลขเด็ดจะเป็นตัวสามตัวนะครับจะเป็นสามห้าห้า สามหนึ่งห้า ห้าสามสามแล้วก็หนึ่งหนึ่งสามนะครับโอ้ของวันนี้จะดูเป็นเลขอะไรบ้างครับสำหรับผมนะครับผมมองว่าอาจจะเป็นเลขหนึ่งสามห้านะครับมองง่ายๆหรือจะเป็นมองลายไทยก็อาจจะเป็นหกเจ็ดนะครับท่านไหนเห็นเลขอะไรบ้างครับ เห็นไหมครับด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นเลขหกนะครับข้างบนอาจจะเป็นเลขเก้าก็ได้นะครับอาจจะออกเก้าหกหรือว่าจะเป็นเจ็ดหกก็เป็นได้เนาะแล้วแต่มุมมองเลยนะครับ ว่าใครจะตีเป็นเลขอะไรนะครับบางท่านนะครับดูแต่ปฏิทินก็ตามแต่เลขปฏิทินอย่างเดียวก็เข้าหลายงวดแล้วนะอย่านะอย่าดูถูกนะครับอ่าแล้วแต่มุมมองคนเลยนะครับ อ่าใครเห็นเป็นเลขอะไรบ้างครับถ้าเห็นเป็นเลขอะไรก็รบกวนคอมเมนต์ด้วยนะครับถ้าถูกนะครับทางเรานะครับมีกิจกรรมพิเศษนะครับให้ทายหวยเลขสองตัวท้ายสามตัวตรงรับไปเลยรางวัลเน้นๆนะครับ สำหรับสำนักแม่หนิงฟ้ารวยไทยนะครับให้มาเป็นจับวินเลยนะครับเป็น ห้า เจ็ด ห้า เก้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ หก นะครับ เลขสามตัวนะครับจะเป็น เก้า ห้า เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง หก ห้า เก้า สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ ห้า หก สี่ สอง เฮ้ยเลขชอบกันหรือเปล่าและก็ยังมีให้ชอบส่วนตัวนะครับจะเป็นหก ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก หนึ่ง และ ห้า ห้า นะครับให้นะครับฟันไปเลยเน้นๆรูดไปเลยสี่กับห้ารูดกันให้ฟากเลยนะครับหกประตูเต็มๆเลย อ่าจะให้เป็นยังไงบ้างครับหลายสำนักก็ตอนนี้ก็ ต่างคนต่างทิศทางอยู่นะครับยังไม่ใช่ตัวเลขเดียวกันเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วแต่คนที่ชอบสำนักไหนก็ติดตามสำนักนั้นได้นะครับ อ่า ต่อไปนะครับจะไปกันต่อที่ตัวไหนดีครับ
เอาชุดปลดหนี้ไปเลยนะดูมือดีๆนะ
ต่อไปนะครับจะเป็นเฮียแปะพารวยนะครับ
โอเคนะใครได้ไปแล้วขอให้ปลดหนี้หมดเลย
ให้ไปเลยสี่สองหนึ่งสาม
ขอให้มี
ห้าเก้าแปดห้า
ใช้มีค่าครับ
นะครับ ที่เลขสามตัวนะครับจะเป็นหนึ่งศูนย์หกนะครับ อ่านี่ก็เป็นสถิตินะครับของ งวดที่เคยให้มานะครับ เลขสองตัวจะเป็นเจ็ดศูนย์นะครับให้มาเน้นๆชัดๆหามากันนะครับใครสำหรับคนที่ชอบเจ๊ฟองเบียร์นะครับงวดนี้ให้มาเลยนะครับเด่นห้านะครับเลขจับวินจะเป็นห้า สอง ห้า สาม ห้า เก้านะครับเม็ดเดียวฟันเน้นๆจะเป็นห้า หกนะครับเจ็ด ห้า หกนะครับสำหรับเลขสามตัวบอกเลยว่าสำหรับแฟนคลับนะครับเจ๊ฟองเบียร์ก็เลือกซื้อเลือกหากันได้เลยโอ้โหให้มาแม่นหลายงวดแล้วนะครับสำหรับเจ๊ฟองเบียร์ของเรา อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับได้เลขในดวงใจหรือยังครับสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อเลือกหานะครับถ้าได้แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับทางเว็บของเรานะครับ แอทเฮงขีดลอโต้นะครับ อ่าตอนนี้นะครับสำหรับคนที่สมาชิกใหม่นะครับบอกเลยว่าสมัครเข้ามาแล้วมีสิทธิพิเศษมากมายไว้รองรับนะครับเลือกซื้อเลือกหากันเน้นๆยับยับไปเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ